สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครมีปัญหาเหมือนดาวบ้างคะริบบิ้นชาลีปลูกไว้แต่ก่อนสวยงามมากเดี๋ยวนี้นะคะเขา ใบแห้งเกรียมนะคะ เริ่มไหม้ นะคะ อาจจะเป็นสาเหตุได้หลายอย่างนะคะ บางทีอาจจะได้รับแดดมากเกินไปหรือน้ำนะคะ ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมทั้งแดดทั้งน้ำนะคะ แล้วก็ดินด้วยดังนั้นก่อนที่เขาจะตายนะคะ เราก็มาฟื้นฟูแล้วก็แก้ไขกันค่ะ ดาวจะนะคะ ตัดริบบิ้นชาลีเหล่านี้ไปปลูกใหม่นะคะ ไปขยายพันธุ์ใหม่ เพราะว่าน่าจะ แย่แล้วนะคะ ใบเริ่มไหม้แห้งเหี่ยวก่อนที่เขาจะตายทั้งกอ เรามาจัดการนะคะ ให้เขา มีชีวิตใหม่กันค่ะ ไปดูกันค่ะเพื่อนๆ ทำแบบนี้นะคะ ตัดเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดไปเลยนะคะ เราตัดอันที่ยังสดใสอยู่แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกใหม่นะคะ พอเพื่อนๆตัดมาแล้วนะคะ ดาวก็จะตัดให้เป็นสั้นๆนะคะ โรยลงไปในกระถางเลยค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัดแบบโรยลงไปในกระถางเลยค่ะ เยอะเกินก็แบ่งไปกระถางอื่นบ้างนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ เอาดิน โปะหน้าหน่อยนึงนะคะ ใช้วิธีการแบบโรยๆเลยนะคะ ตักเป็นข้อๆ แล้วก็โรยหน้ากระถาง จากนั้นเพื่อนๆเอาดินโปะหน้านิดนึง ดินของดาวนะคะ ดินปลูกทั่วไปแล้วดาวก็ผสมใบก้ามปูแล้วก็มูลไส้เดือนไปหน่อยนึงนะคะ จากนั้นก็ดินโปะหน้าหน่อยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ จากนั้นรดน้ำนะคะ ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มก่อน ยังไม่ต้องออกแดดนะคะ เพื่อนๆ สัก1อาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเนี่ย จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผ่านไปเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าต้นไม้ที่โทรมๆนะคะ ใบเขาไหม้หมดแล้ว เรามาปลูกใหม่ให้เขามีชีวิตใหม่นะคะ จะได้ต้นไม้ทรงพุ่มสวยๆในกระถางเอาไปแขวนก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนดาวนะคะ ใบไหม้ ใบของ ริบบิ้นชาลีนี้เข้าไปแล้วนะคะเขาไหม้ด้วยเหตุผลว่าดินอาจจะไม่ดีแล้วหรือว่าได้รับน้ำได้รับแดดที่ไม่เหมาะสม เขาก็ทำให้ต้นเขาโทรมแล้วก็แห้งไปเราก็มีวิธีนะคะ โดยการตัด ใหม่แล้วก็นำมาปลูกใหม่นะคะ เพื่อให้เขาได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนน้ำแล้วก็ได้รับแสงแดดที่ พอเพียงแล้วดูว่าเขาจะสวยขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตค่ะ ว่าผ่านไปแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง